รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Showtime by ภุชงค์บอกเล่า 90 เช้าๆอย่างนี้นะครับ มาแล้วนาฬิกาแชมป์คอสหน้าปัดเอกลักษณ์ของความเป็นไทยประดับด้วยเพชรสุดสวยหรูเมื่อเพชรโดนกระแสงไฟเพชรจะฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงมีวันที่และกระจกกันรอยขูดขีดกันน้ำได้อย่างมั่นใจหน้าปัดเป็นสีทองคำตรงสายก็เป็นสีทองคำครั้งหนึ่งในชีวิตให้รางวัลชีวิตไปเลยในราคาเพียง 999 บาทฟรีค่าจัดส่งราคาขอย้ำนะฮะจากราคาปกติ 1,200 บาทพิเศษฉลอง 20 ปีทองท่านประธานบริษัทใจดีให้เป็นของขวัญไปเลยในราคาเพียง 999 บาทขอย้ำให้เป็นเจ้าของเพียง 999 บาทไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานส่งสินค้าให้ที่บ้านแล้วชำระค่าสินค้าได้เลยนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าท่านเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบให้รางวัลชีวิตวันนี้ก่อนที่จะหมดรับประกันคุณภาพโดยบริษัทแชมป์คอร์สสร้างสรรค์โดยภุชงค์สิริธัญผล ปลุกเสกยิ่งใหญ่โดยพระเกจิชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยให้รางวัลชีวิตวันนี้ก่อนที่จะหมดในราคาเพียง 999 บาทฟรีค่าจัดส่ง
ความสวยใช้ได้ค่ะ ฝีมือประณีตค่ะ ดูแล้วไม่มีตำหนิจ้ะ ค่ะ เนื้อเนียน
เหมือนจะเป็นแฟชั่นด้วย แล้วก็เหมือนกับใส่แล้วก็ขลังอะไรอย่างเงี้ย
คือชอบตรงที่ว่าราคามันไม่สูง แล้วก็มัน ดูดีอ่ะ ครับ ไอ้ดีแล้วถูกเนี่ยน่าสน
แล้วใส่แล้วมันก็โอเคดูดีอ่ะใครเห็นใครก็ทักว่าเอ้ยนาฬิกาสวยนะโหราคานี่โดนใจเลยครับสำหรับเศรษฐกิจบ้านเราแบบนี้ ไม่เลือกชั้นวรรณะว่าใครจะมีเงินไม่มีเงินคนไม่มีเงินก็ซื้อได้สินค้าทุกรุ่นของโอมมหารวยผมไม่ใช่หน้าม้าผมเป็นลูกค้าจริงๆนะครับว่าผมซื้อไปแล้วผมประสบเองแล้วผมว่าโอเคครับสินค้าก็ไม่แพงทั้งสวยทั้งดูดี นะครับซื้อฝากญาติพี่น้องฝากผู้ใหญ่ก็ไม่อายใครใส่ไปไหนก็ไม่อายใครครับผม
ดูในทีวีอะค่ะแล้วก็มีคนในหมู่บ้านเขาสั่งทางโทรศัพท์อะค่ะ แล้วก็ซื้อไปใช้กันเยอะ
โอ้ดีดีดีสวยผมซื้อไปฝากเพื่อนฝากพ่อ ฝากญาติเยอะ ผมซื้อไปหลายเรือน
ครับผม
ราคาก็โอเคนะ เพราะว่าไอ้มันก็สวยอะ ราคาก็ ใช้ได้ครับ
ว่าสินค้าเขาสวยดีแล้วดูแบบว่าดูมีเกรดดีอะ
มีเกรดดีใช่ไหมครับ
สวยดี
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะให้เป็นเจ้าของไปเลยนะฮะจาก 1,200 บาทให้เป็นเจ้าของเพียงเรือนละแค่ 999 บาทครับ ของผู้ชายก็ 999 บาท ฟรีจัดส่ง ของผู้หญิงก็ 999 บาท ฟรีจัดส่ง และที่สำคัญนะครับ สั่งซื้อ 1 เรือนตอนนี้นะฮะ นาฬิกายันหนุนดวง 5 แถวรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ จาก 1,200 บาท เป็นเจ้าของเพียง 999 บาทครับ นี่นะฮะสวยงามมากเลย และพิเศษสุดขึ้นไปนะครับ ถ้าซื้อ 2 เรือนนะฮะ ให้เป็นเจ้าของลดราคากระหน่ำลงไปครับลดอีกลดอีก ถ้าซื้อ 2 เรือนปกติเรือนละ 999 บาท 2 เรือนก็เกือบ 2,000 แต่จ่ายเงินแค่ 1,700 บาทครับ เรียกว่าประหยัดไปเลยครับ ถึง 200 คุ้มสุดคุ้มครับ ถ้าเห็นว่าสวยเห็นแล้วดี เห็นแล้วชอบอยากให้รางวัลชีวิต รีบเป็นเจ้าของด่วนก่อนที่จะหมดนะฮะ ครั้งหนึ่งในชีวิตให้รางวัลชีวิตวันนี้นะครับ นาฬิกายันหนุนดวง 5 แถวที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นรุ่นหนึ่งกันน้ำเครื่องญี่ปุ่น แล้วที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับปลุกเสกโดยพระเกจิชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับ กับงานประจำปีของบริษัทโอมหารวย รับประกันคุณภาพนะครับ ถ้า 7 วันสินค้ามีปัญหาเปลี่ยนเครื่องใหม่ ถ้าภายใน 1 ปี ซ่อมฟรีค่าแรงจ่ายแต่ค่าอะไหล่เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับ เขากันน้ำได้นะฮะกระจกกันรอยขูดขีด หน้าปัดเป็นเรือนสีทองคำล้อมรอบด้วยเพชร และตรงสายก็เป็นสีทองคำครับ ถ้าท่านเห็นว่าสวยเห็นแล้วดี เห็นแล้วชอบอยากได้อยากให้รางวัลชีวิตวันนี้นะฮะรีบเป็นเจ้าของด่วนก่อนที่จะหมดนะครับ จาก 1,200 บาท เหลือเพียงเรือนละ 999 บาท ฟรีจัดส่ง ซื้อ 2 เรือนลดราคาให้เลยครับ จากเรือนละ 999 บาท 2 เรือนเกือบ 2,000 ลดให้เลยครับ เหลือแค่ 1,700 บาท เอาละครับ ถ้าเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบ รีบเป็นเจ้าของด่วนนะฮะให้รางวัลชีวิตวันนี้ก่อนที่จะหมดนะครับท่านผู้ชมครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตกับนาฬิกามหามงคล โอมหารวย นาฬิกา ยันหนุนดวง 5 แถว รับประกันคุณภาพโดยผมพุทธชงสิริธัญผล และโลโก้ต้องเป็นรูปตัวม้านะฮะรูปตัวม้าสำคัญนะครับ แล้วก็ต้องมีวันที่ดูด้วยเลนส์ขยายอย่างชัดเจน มีตัวหนังสืออวยพรคำว่าโอมหารวย แล้วก็มีเลข 9 เป็นเลข 9 ไทย บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสูงสุด นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะให้เป็นเจ้าของไปเลยนะฮะจาก 1,200 บาท ให้เป็นเจ้าของเพียงเรือนละแค่ 999 บาทครับ ของผู้ชายก็ 999 บาท ฟรีจัดส่ง ของผู้หญิงก็ 999 บาท ฟรีจัดส่ง และที่สำคัญนะครับ สั่งซื้อ 1 เรือนตอนนี้นะฮะนาฬิกายันหนุนดวง 5 แถวรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะจาก 1,200 บาท เป็นเจ้าของเพียง 999 บาทครับ นี่นะฮะสวยงามมากเลย และพิเศษสุดขึ้นไปนะครับ ถ้าซื้อ 2 เรือนนะฮะ ให้เป็นเจ้าของลดราคากระหน่ำลงไปครับลดอีกลดอีก ถ้าซื้อ 2 เรือนปกติเรือนละ 999 บาท 2 เรือนก็เกือบ 2,000 แต่จ่ายเงินแค่ 1,700 บาทครับเรียกว่าประหยัดไปเลยครับถึง200คุ้มสุดคุ้มครับถ้าเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบอยากให้รางวัลชีวิตรีบเป็นเจ้าของด่วนก่อนที่จะหมดนะฮะครั้งหนึ่งในชีวิตให้รางวัลชีวิตวันนี้นะครับนาฬิกายันหนุนดวง5แถวที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นรุ่นหนึ่งกันน้ำเครื่องญี่ปุ่นแล้วก็ที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับปลุกเสกโดยพระเกจิชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับกับงานประจำปีของบริษัทโอมหารวยรับประกันคุณภาพนะครับถ้า7วันสินค้ามีปัญหาเปลี่ยนเครื่องใหม่ถ้าภายใน1ปีซ่อมฟรีค่าแรงจ่ายแต่ค่าอะไหล่เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับเขากันน้ำได้นะฮะกระจกกันรอยขูดขีดหน้าปัดเป็นเรือนสีทองคำล้อมรอบด้วยเพชรและตรงสายก็เป็นสีทองคำครับถ้าท่านเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบอยากได้อยากให้รางวัลชีวิตวันนี้นะฮะรีบเป็นเจ้าของด่วนก่อนที่จะหมดนะครับจาก 1,200 บาทเหลือเพียงเรือนละ 999 บาทฟรีจัดส่งซื้อ2เรือนลดราคาให้เลยครับจากเรือนละ 999 บาท2เรือนเกือบ 2,000 ลดให้เลยครับเหลือแค่ 1,700 บาทเอาละครับ ถ้าเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบรีบเป็นเจ้าของด่วนนะฮะให้รางวัลชีวิตวันนี้ก่อนที่จะหมดนะครับท่านผู้ชมครับครั้งหนึ่งในชีวิตกับนาฬิกามหามงคลโอมหารวยนาฬิกายันหนุนดวง5แถวรับประกันคุณภาพโดยผมพุทธชงสิริธัญผลและโลโก้ต้องเป็นรูปตัวม้านะฮะรูปตัวม้าสำคัญนะครับแล้วก็ต้องมีวันที่ดูด้วยเลนส์ขยายอย่างชัดเจนมีตัวหนังสืออวยพรคำว่าโอมหารวยแล้วก็มีเลข9เป็นเลข9ไทยบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสูงสุด นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะให้เป็นเจ้าของไปเลยนะฮะจาก 1,200 บาทให้เป็นเจ้าของเพียงเรือนละแค่ 999 บาทครับของผู้ชายก็ 999 บาทฟรีจัดส่งของผู้หญิงก็ 999 บาทฟรีจัดส่งและที่สำคัญนะครับสั่งซื้อ1เรือนตอนนี้นะฮะนาฬิกายันหนุนดวง5แถวรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะจาก 1,200 บาทเป็นเจ้าของเพียง 999 บาทครับนี่นะฮะสวยงามมากเลยและพิเศษสุดขึ้นไปนะครับถ้าซื้อ2เรือนนะฮะ ให้เป็นเจ้าของลดราคากระหน่ำลงไปครับลดอีกลดอีกถ้าซื้อ2เรือนปกติเรือนละ999 บาท2เรือนก็เกือบ 2,000 แต่จ่ายเงินแค่ 1,700 บาทครับเรียกว่าประหยัดไปเลยครับถึง200คุ้มสุดคุ้มครับถ้าเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบอยากให้รางวัลชีวิตรีบเป็นเจ้าของด่วนก่อนที่จะหมดนะฮะครั้งหนึ่งในชีวิตให้รางวัลชีวิตวันนี้นะครับนาฬิกายันหนุนดวง5แถวที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นรุ่นหนึ่งกันน้ำเครื่องญี่ปุ่นแล้วก็ที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับปลุกเสกโดยพระเกจิชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับกับงานประจำปีของบริษัทโอมหารวยรับประกันคุณภาพนะครับถ้า7วันสินค้ามีปัญหาเปลี่ยนเครื่องใหม่ถ้าภายใน1ปี ซ่อมฟรีค่าแรงจ่ายแต่ค่าอะไหล่เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับเขากันน้ำได้นะฮะกระจกกันรอยขูดขีดหน้าปัดเป็นเรือนสีทองคำล้อมรอบด้วยเพชรและตรงสายก็เป็นสีทองคำครับถ้าท่านเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบอยากได้อยากให้รางวัลชีวิตวันนี้นะฮะรีบเป็นเจ้าของด่วนก่อนที่จะหมดนะครับจาก 1,200 บาทเหลือเพียงเรือนละ 999 บาทฟรีจัดส่งซื้อ 2 เรือนลดราคาให้เลยครับจากเรือนละ 999 บาท 2 เรือนเกือบ 2,000 ลดให้เลยครับเหลือแค่ 1,700 บาทเอาละครับ ถ้าเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบรีบเป็นเจ้าของด่วนนะฮะให้รางวัลชีวิตวันนี้ก่อนที่จะหมดนะครับท่านผู้ชมครับครั้งหนึ่งในชีวิตกับนาฬิกามหามงคลโอมหารวยนาฬิกายันหนุนดวง5แถวรับประกันคุณภาพโดยผมพุทธชงสิริธัญผลและโลโก้ต้องเป็นรูปตัวม้านะฮะรูปตัวม้าสำคัญนะครับแล้วก็ต้องมีวันที่ดูด้วยเลนส์ขยายอย่างชัดเจนมีตัวหนังสืออวยพรคำว่าโอมหารวยแล้วก็มีเลข9เป็นเลข9ไทยบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสูงสุด นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะให้เป็นเจ้าของไปเลยนะฮะจาก 1,200 บาทให้เป็นเจ้าของเพียงเรือนละแค่ 999 บาทครับของผู้ชายก็ 999 บาทฟรีจัดส่งของผู้หญิงก็ 999 บาทฟรีจัดส่งและที่สำคัญนะครับสั่งซื้อ 1 เรือนตอนนี้นะฮะนาฬิกายันหนุนดวง 5 แถวรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะจาก 1,200 บาทเป็นเจ้าของเพียง 999 บาทครับนี่นะฮะสวยงามมากเลยและพิเศษสุดขึ้นไปนะครับถ้าซื้อ 2 เรือนนะฮะ ให้เป็นเจ้าของลดราคากระหน่ำลงไปครับลดอีกลดอีกถ้าซื้อ 2 เรือนปกติเรือนละ 999 บาท 2 เรือนก็เกือบ 2,000 แต่จ่ายเงินแค่ 1,700 บาทครับเรียกว่าประหยัดไปเลยครับถึง 200 คุ้มสุดคุ้มครับถ้าเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบอยากให้รางวัลชีวิตรีบเป็นเจ้าของด่วนก่อนที่จะหมดนะฮะครั้งหนึ่งในชีวิตให้รางวัลชีวิตวันนี้นะครับนาฬิกายันหนุนดวง5แถวที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นรุ่นหนึ่งกันน้ำเครื่องญี่ปุ่นแล้วที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับปลุกเสกโดยพระเกจิชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับกับงานประจำปีของบริษัทโอมหารวยรับประกันคุณภาพนะครับถ้า 7 วันสินค้ามีปัญหาเปลี่ยนเครื่องใหม่ถ้าภายใน 1 ปีซ่อมฟรีค่าแรงจ่ายแต่ค่าอะไหล่เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับเขากันน้ำได้นะฮะกระจกกันรอยขูดขีดหน้าปัดเป็นเรือนสีทองคำล้อมรอบด้วยเพชรและตรงสายก็เป็นสีทองคำครับถ้าท่านเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบอยากได้อยากให้รางวัลชีวิตวันนี้นะฮะรีบเป็นเจ้าของด่วนก่อนที่จะหมดนะครับจาก 1,200 บาทเหลือเพียงเรือนละ 999 บาทฟรีจัดส่งซื้อ 2 เรือนลดราคาให้เลยครับจากเรือนละ 999 บาท 2 เรือนเกือบ 2,000 ลดให้เลยครับเหลือแค่ 1,700 บาทเอาละครับ ถ้าเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบรีบเป็นเจ้าของด่วนนะฮะให้รางวัลชีวิตวันนี้ก่อนที่จะหมดนะครับท่านผู้ชมครับครั้งหนึ่งในชีวิตกับนาฬิกามหามงคลโอมหารวยนาฬิกายันหนุนดวง5แถวรับประกันคุณภาพโดยผมพุชชงสิริธัญผลและโลโก้ต้องเป็นรูปตัวม้านะฮะรูปตัวม้าสำคัญนะครับแล้วก็ต้องมีวันที่ดูด้วยเลนส์ขยายอย่างชัดเจนมีตัวหนังสืออวยพรคำว่าโอมหารวยแล้วก็มีเลข9เป็นเลข9ไทยบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสูงสุด
มาแล้วนาฬิกาแชมป์คอสหน้าปัดเอกลักษณ์ของความเป็นไทยประดับด้วยเพชรสุดสวยหรูเมื่อเพชรโดนกระแสงไฟเพชรจะฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงมีวันที่และกระจกกันรอยขูดขีดกันน้ำได้อย่างมั่นใจหน้าปัดเป็นสีทองคำตรงสายก็เป็นสีทองคำครั้งหนึ่งในชีวิตให้รางวัลชีวิตไปเลยในราคาเพียง
999 บาทฟรีค่าจัดส่ง
ราคาขอย้ำนะฮะจากราคาปกติ
1,200 บาท
พิเศษฉลอง 20 ปีทองท่านประธานบริษัทใจดีให้เป็นของขวัญไปเลยในราคาเพียง
999 บาท
ขอย้ำให้เป็นเจ้าของเพียง 999 บาทไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานส่งสินค้าให้ที่บ้านแล้วชำระค่าสินค้าได้เลยนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าท่านเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบให้รางวัลชีวิตวันนี้ก่อนที่จะหมดรับประกันคุณภาพโดยบริษัทแชมป์คอร์สสร้างสรรค์โดยผู้ชงสิริธัญผล
ปลุกเสกยิ่งใหญ่โดยพระเกจิชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยให้รางวัลชีวิตวันนี้ก่อนที่จะหมดในราคาเพียง 999 บาทฟรีค่าจัดส่ง
ความสวยใช้ได้ค่ะ ฝีมือประณีตค่ะดูแล้วไม่มีตำหนิจ้ะ ค่ะเนื้อเนียน
เหมือนจะเป็นแฟชั่นด้วยแล้วก็เหมือนกับใส่แล้วก็ขลังอะไรอย่างเงี้ย
คือชอบตรงที่ว่าราคามันไม่สูง แล้วก็มันดูดีอ่ะ ครับ ไอ้ดีแล้วถูกเนี่ยน่าสน
แล้วใส่แล้วมันก็โอเคดูดีอ่ะใครเห็นใครก็ทักว่าเอ้ยนาฬิกาสวยนะโหราคานี่โดนใจเลยครับสำหรับเศรษฐกิจบ้านเราแบบนี้ ไม่เลือกชั้นวรรณะว่าใครจะมีเงินไม่มีเงินคนไม่มีเงินก็ซื้อได้สินค้าทุกรุ่นของโอมมหารวยผมไม่ใช่หน้าม้าผมเป็นลูกค้าจริงๆนะครับว่าผมซื้อไปแล้วผมประสบเองแล้วผมว่าโอเคครับสินค้าก็ไม่แพงทั้งสวยทั้งดูดี นะครับซื้อฝากญาติพี่น้องฝากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่อายใครใส่ไปไหนก็ไม่อายใครครับผม
ดูในทีวีอะค่ะแล้วก็มีคนในหมู่บ้านเขาสั่งทางโทรศัพท์อะค่ะ แล้วก็ซื้อไปใช้กันเยอะ
โอ้ดีดีดีสวยผมซื้อไปฝากเพื่อนฝากพ่อ ฝากญาติเยอะ ผมซื้อไปหลายเรือน
ครับผม
ราคาก็โอเคนะ เพราะว่าไอ้มันก็สวยอะ ราคาก็ ใช้ได้ครับ
ว่าสินค้าเขาสวยดีแล้วดูแบบว่าดูมีเกรดดีอะ
มีเกรดดีใช่ไหมครับผม
สวยดี
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะให้เป็นเจ้าของไปเลยนะฮะจาก 1,200 บาท ให้เป็นเจ้าของเพียงเรือนละแค่ 999 บาทครับของผู้ชายก็ 999 บาทฟรีจัดส่งของผู้หญิงก็ 999 บาทฟรีจัดส่งและที่สำคัญนะครับสั่งซื้อ 1 เรือนตอนนี้นะฮะนาฬิกายันหนุนดวง 5 แถวรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะจาก 1,200 บาทเป็นเจ้าของเพียง 999 บาทครับนี่นะฮะสวยงามมากเลยและพิเศษสุดขึ้นไปนะครับถ้าซื้อ 2 เรือนนะฮะ ให้เป็นเจ้าของลดราคากระหน่ำลงไปครับลดอีกลดอีกถ้าซื้อ 2 เรือนปกติเรือนละ 999 บาท 2 เรือนก็เกือบ 2,000 แต่จ่ายเงินแค่ 1,700 บาทครับเรียกว่าประหยัดไปเลยครับถึง 200 คุ้มสุดคุ้มครับถ้าเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบอยากให้รางวัลชีวิตรีบเป็นเจ้าของด่วนก่อนที่จะหมดนะฮะครั้งหนึ่งในชีวิตให้รางวัลชีวิตวันนี้นะครับนาฬิกายันหนุนดวง 5 แถวที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นรุ่นหนึ่งกันน้ำเครื่องญี่ปุ่นแล้วก็ที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับปลุกเสกโดยพระเกจิชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับกับงานประจำปีของบริษัทโอมหารวยรับประกันคุณภาพนะครับถ้า 7 วันสินค้ามีปัญหาเปลี่ยนเครื่องใหม่ถ้าภายใน 1 ปีซ่อมฟรีค่าแรงจ่ายแต่ค่าอะไหล่เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับเขากันน้ำได้นะฮะกระจกกันรอยขูดขีดหน้าปัดเป็นเรือนสีทองคำล้อมรอบด้วยเพชรและตรงสายก็เป็นสีทองคำครับถ้าท่านเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบอยากได้อยากให้รางวัลชีวิตวันนี้นะฮะรีบเป็นเจ้าของด่วนก่อนที่จะหมดนะครับจาก 1,200 บาทเหลือเพียงเรือนละ 999 บาทฟรีจัดส่งซื้อ 2 เรือนลดราคาให้เลยครับจากเรือนละ 999 บาท 2 เรือนเกือบ 2,000 ลดให้เลยครับเหลือแค่ 1,700 บาทเอาละครับ ถ้าเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบรีบเป็นเจ้าของด่วนนะฮะให้รางวัลชีวิตวันนี้ก่อนที่จะหมดนะครับท่านผู้ชมครับครั้งหนึ่งในชีวิตกับนาฬิกามหามงคลโอมหารวยนาฬิกายันหนุนดวง 5 แถวรับประกันคุณภาพโดยผมพุทธชงสิริธัญผลและโลโก้ต้องเป็นรูปตัวม้านะฮะรูปตัวม้าสำคัญนะครับแล้วก็ต้องมีวันที่ดูด้วยเลนส์ขยายอย่างชัดเจนมีตัวหนังสืออวยพรคำว่าโอมหารวยแล้วก็มีเลข 9 เป็นเลข 9 ไทยบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสูงสุด นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะให้เป็นเจ้าของไปเลยนะฮะจาก 1,200 บาทให้เป็นเจ้าของเพียงเรือนละแค่ 999 บาทครับของผู้ชายก็ 999 บาทฟรีจัดส่งของผู้หญิงก็ 999 บาทฟรีจัดส่งและที่สำคัญนะครับสั่งซื้อ 1 เรือนตอนนี้นะฮะนาฬิกายันหนุนดวง 5 แถวรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะจาก 1,200 บาทเป็นเจ้าของเพียง 999 บาทครับนี่นะฮะสวยงามมากเลยและพิเศษสุดขึ้นไปนะครับถ้าซื้อ2เรือนนะฮะ ให้เป็นเจ้าของลดราคากระหน่ำลงไปครับลดอีกลดอีกถ้าซื้อ2เรือนปกติเรือนละ999 บาท2เรือนก็เกือบ 2,000 แต่จ่ายเงินแค่ 1,700 บาทครับเรียกว่าประหยัดไปเลยครับถึง200คุ้มสุดคุ้มครับถ้าเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบอยากให้รางวัลชีวิตรีบเป็นเจ้าของด่วนก่อนที่จะหมดนะฮะครั้งหนึ่งในชีวิตให้รางวัลชีวิตวันนี้นะครับนาฬิกายันหนุนดวง5แถวที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นรุ่นหนึ่งกันน้ำเครื่องญี่ปุ่นแล้วที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับปลุกเสกโดยพระเกจิชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับกับงานประจำปีของบริษัทโอมหารวยรับประกันคุณภาพนะครับถ้า7วันสินค้ามีปัญหาเปลี่ยนเครื่องใหม่ถ้าภายใน1ปีซ่อมฟรีค่าแรงจ่ายแต่ค่าอะไหล่เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับเขากันน้ำได้นะฮะกระจกกันรอยขูดขีดหน้าปัดเป็นเรือนสีทองคำล้อมรอบด้วยเพชรและตรงสายก็เป็นสีทองคำครับถ้าท่านเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบอยากได้อยากให้รางวัลชีวิตวันนี้นะฮะรีบเป็นเจ้าของด่วนก่อนที่จะหมดนะครับจาก 1,200 บาทเหลือเพียงเรือนละ999 บาทฟรีจัดส่งซื้อ2เรือนลดราคาให้เลยครับจากเรือนละ999 บาท2เรือนเกือบ 2,000 ลดให้เลยครับเหลือแค่ 1,700 บาทเอาละครับ ถ้าเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบรีบเป็นเจ้าของด่วนนะฮะให้รางวัลชีวิตวันนี้ก่อนที่จะหมดนะครับท่านผู้ชมครับครั้งหนึ่งในชีวิตกับนาฬิกามหามงคลโอมหารวยนาฬิกายันหนุนดวง5แถวรับประกันคุณภาพโดยผมพุทธชงสิริธัญผลและโลโก้ต้องเป็นรูปตัวม้านะฮะรูปตัวม้าสำคัญนะครับแล้วก็ต้องมีวันที่ดูด้วยเลนส์ขยายอย่างชัดเจนมีตัวหนังสืออวยพรคำว่าโอมหารวยแล้วก็มีเลข9เป็นเลข9ไทยบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสูงสุด นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะให้เป็นเจ้าของไปเลยนะฮะจาก 1,200 บาทให้เป็นเจ้าของเพียงเรือนละแค่999 บาทครับของผู้ชายก็999 บาทฟรีจัดส่งของผู้หญิงก็999 บาทฟรีจัดส่งและที่สำคัญนะครับสั่งซื้อ1เรือนตอนนี้นะฮะนาฬิกายันหนุนดวง5แถวรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะจาก 1,200 บาทเป็นเจ้าของเพียง999 บาทครับนี่นะฮะสวยงามมากเลยและพิเศษสุดขึ้นไปนะครับถ้าซื้อ2เรือนนะฮะ ให้เป็นเจ้าของลดราคากระหน่ำลงไปครับลดอีกลดอีกถ้าซื้อ2เรือนปกติเรือนละ999 บาท2เรือนก็เกือบ 2,000 แต่จ่ายเงินแค่ 1,700 บาทครับเรียกว่าประหยัดไปเลยครับถึง200คุ้มสุดคุ้มครับถ้าเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบอยากให้รางวัลชีวิตรีบเป็นเจ้าของด่วนก่อนที่จะหมดนะฮะครั้งหนึ่งในชีวิตให้รางวัลชีวิตวันนี้นะครับนาฬิกายันหนุนดวง5แถวที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นรุ่นหนึ่งกันน้ำเครื่องญี่ปุ่น แล้วก็ที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับปลุกเสกโดยพระเกจิชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับกับงานประจำปีของบริษัทโอมหารวย รับประกันคุณภาพนะครับถ้า 7 วันสินค้ามีปัญหาเปลี่ยนเครื่องใหม่ถ้าภายใน 1 ปี ซ่อมฟรีค่าแรงจ่ายแต่ค่าอะไหล่เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับเขากันน้ำได้นะฮะกระจกกันรอยขูดขีดหน้าปัดเป็นเรือนสีทองคำล้อมรอบด้วยเพชรและตรงสายก็เป็นสีทองคำครับถ้าท่านเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบอยากได้อยากให้รางวัลชีวิตวันนี้นะฮะรีบเป็นเจ้าของด่วนก่อนที่จะหมดนะครับจาก 1,200 บาทเหลือเพียงเรือนละ 999 บาทฟรีจัดส่งซื้อ 2 เรือนลดราคาให้เลยครับจากเรือนละ 999 บาท 2 เรือนเกือบ 2,000 ลดให้เลยครับเหลือแค่ 1,700 บาทเอาละครับ ถ้าเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบรีบเป็นเจ้าของด่วนนะฮะให้รางวัลชีวิตวันนี้ก่อนที่จะหมดนะครับท่านผู้ชมครับครั้งหนึ่งในชีวิตกับนาฬิกามหามงคลโอมหารวยนาฬิกายันหนุนดวง5แถวรับประกันคุณภาพโดยผมพุทธชงสิริธัญผลและโลโก้ต้องเป็นรูปตัวม้านะฮะรูปตัวม้าสำคัญนะครับแล้วก็ต้องมีวันที่ดูด้วยเลนส์ขยายอย่างชัดเจนมีตัวหนังสืออวยพรคำว่าโอมหารวยแล้วก็มีเลข9เป็นเลข9ไทยบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสูงสุดจาก 1,200 บาทเหลือเพียงเรือนละ 999 บาทฟรีจัดส่งซื้อ 2 เรือนลดราคาให้เลยครับจากเรือนละ 999 บาท 2 เรือนเกือบ 2,000 ลดให้เลยครับเหลือแค่ 1,700 บาทถ้าเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบรีบเป็นเจ้าของด่วนนะฮะให้รางวัลชีวิตวันนี้ก่อนที่จะหมดนะครับท่านผู้ชมครับเห็นหน้าผู้ชงซื้อได้เลยครับมั่นใจว่าการรับประกันที่มีตัวตนครับขอให้ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองไม่เจ็บไม่ป่วยแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันชาตรีที่สำคัญครับเป็นที่รักมีเสน่ห์เป็นสีสิริมงคลหมดหนี้หมดสินขอให้ ถูกรางวัลใหญ่ๆทุกท่านด้วยอานิสงส์แห่งผลบุญที่สร้างนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับ
สวยครับชอบมาก
ชอบสวยใช่ใช่
เขาก่อนก็มาซื้อไปแล้วเรือนหนึ่งใช้จนใช้ดีตอนนี้เขาอยากได้อีกก็เอามาสวยฮะ
สวยมาก
กันน้ำได้อะไรได้หมดทั้งนั้นเลย
สวยครับสวยครับผมดู
เห็นแล้วชอบเลย
ครับผม
สวยงามค่ะสวยหรูค่ะ
ชอบเลย
ชอบค่ะราคาก็โอเคค่ะ
เห็นแล้วก็ชอบ คนไหนเห็นก็ชอบใจทุกคนเขาก็อยากได้
ความสวยงามนี่ล้ำเลิศเลย
ชอบเลย
ชอบเลยเห็นแล้วชอบหมดเลย
ราคาก็ย่อมเยา
ย่อมเยาราคาย่อมเยาไม่ปานกลาง สำหรับคนเบี้ยน้อยก็ได้ซื้อได้
ความสวยงามโอเคเลยฮะทุกคนคิดว่าซื้อมาเป็นหมื่นหรือเป็นแสน ตรงนั้นมากกว่า
ราคาไม่แพงครับ
อืม
ไม่แพงครับ
ครับผม
คุณค่านี่เทียบกันไม่ได้เลย
อืมครับผม
ครับ คุณค่าเหนือฝ่าครับ
ครับผม
ครับผม
แล้วสวยงามไหมครับ
สวยมาก
ครับผม
ครับผม
สวยมากเห็นแล้วชอบเลย
ชอบครับ
มาแล้วนาฬิกาแชมป์คอสหน้าปัดเอกลักษณ์ของความเป็นไทยประดับด้วยเพชรสุดสวยหรูเมื่อเพชรโดนกระแสงไฟเพชรจะฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงมีวันที่และกระจกกันรอยขูดขีดกันน้ำได้อย่างมั่นใจหน้าปัดเป็นสีทองคำตรงสายก็เป็นสีทองคำครั้งหนึ่งในชีวิตให้รางวัลชีวิตไปเลยในราคาเพียง 999 บาทฟรีค่าจัดส่งราคาขอย้ำนะฮะจากราคาปกติ 1,200 บาทพิเศษฉลอง 20 ปีทองท่านประธานบริษัทใจดีให้เป็นของขวัญไปเลยในราคาเพียง 999 บาทขอย้ำให้เป็นเจ้าของเพียง 999 บาทไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานส่งสินค้าให้ที่บ้านแล้วชำระค่าสินค้าได้เลยนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าท่านเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วชอบให้รางวัลชีวิตวันนี้ก่อนที่จะหมดรับประกันคุณภาพโดยบริษัทแชมป์คอร์สสร้างสรรค์โดยผู้ชงสิริธัญผล